ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม BOMNH นะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาสุ่มชุดก็อตจิมาใหม่เว้ยท่านผู้ชม มันเป็นก็อตจิมาใหม่นะครับ ตอนแรกเนี่ยพี่ก็ไปสุ่มพี่นึกว่าก็อตจิอีโวเว้ยเนี่ย แต่พี่ไปสุ่มนะครับพี่นึกว่ามันเป็นตัวนี้เว้ยคนดูเนี่ยพี่นึกว่าเป็นตัวนี้นะพี่ก็ไปสุ่มแล้วพี่ก็จัดไอ้ตัวนี้มาอีกหนึ่งตัวตัวที่แพงสุดนะครับผมพี่ก็มาสุ่มไอ้ตัวนี้ พี่ก็นึกว่าทำไมมันไม่เรืองแสงวะก็งงนะครับผมอ๋อไอชุดก็อตจิมันมาใหม่นี่เองกูนี่โง่จริงๆเลยนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะไปสุ่มให้ดูนะครับว่าก็อตจิเนี่ยมันใช้กี่เพชรนะครับผมตอนนี้เรามี 3,200 เพชรนะเพราะพี่เติมเพิ่มไปเพราะว่าถ้าเกิดเราเติมแล้วเนี่ยเราก็จะได้เราจะได้กระทะด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมไอ top up กระทะอะไรนั่นน่ะพอเติมเสร็จปุ๊บพี่ได้กระทะแล้วนะ ก็ถ้าเติมครบ299 เพชรเนี่ยเราก็จะได้กระทะอันนี้มานะครับผมที่แสดงหน้าล็อบบี้เลยเป็นกระทะที่สวยมากนะพี่ไม่เติมไม่ได้แล้วโคตรสวยอ่ะโคตรสวยแล้วโคตรชอบด้วยถ้าเป็นผู้หญิงก็จีบอะครับกระทะเนี่ย ดูดิแม่งโคตรสวยอ่ะท่านผู้ชม ไม่จัดไม่ได้แล้วก็ เราจะไปสุ่มก๊อตจิให้ดูนะฮะท่านผู้ชมมาเตรียมตัวกันเลยครับผมไหนก๊อตจิอยู่ไหนวะพี่จะออกล่าก๊อตจินะครับผมเป็นคอลเลกชันก๊อตจินะครับ 2D นะครับผมกิจกรรมนี้เนี่ยมีตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 7 เมษายนนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะมากดเข้าไปเลย นะไม่มีเสียงเพลงนะไม่หนวกหูแล้วนะท่านผู้ชมนะอ๋อปิดเสียงเพลงเปิดได้ไหม อ้าวได้ไม่เปิดดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมมาเรามี 3,200 เพชรนะครับผมว่า มันจะหมดเท่าไหร่เฮ้ย ผมได้ลด 49% ว่าท่านผู้ชมน่าจะได้ทุกคนแหละมั้ง โอเคเดี๋ยวเรามาลองเลยครับผม5 ครั้งไปเลยมา ปิดแจ้งเตือนนะครับผมไปใครแตกกดข้าม แล้วได้ชุดยากุซ่ามานะครับผม คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร ขั้น1ขั้น2ขั้น3เหรอเอ้าคืออะไรอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว นี่ครับผมสำหรับ top up นะที่พี่เติมไปเมื่อกี้นะครบ299เพชรนะครับผมรีบไปเติมนะทุกคน top up นี้นะครับผมตั้งแต่วันที่1เมษายนถึงวันที่4เมษายนเท่านั้นนะครับผม ไม่เติมแล้วจะเสียใจทีหลังนะท่านผู้ชมเพราะว่ากระทะนี่สวยมากหรือว่าทุกคนชอบเหมือนผมไหมก็ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมเติมแล้วก็แบบชอบมากนะครับผมเป็นกระทะลายที่ผมแบบ ชอบสุดอ่ะมันน่ารักอ่ะนะผู้ชม โอเคนะแต่พี่จะทำการไปสุ่มต่อแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้หลุดได้ไงวะน้อง พี่เริ่มไม่ไหวละพี่เริ่มไม่ไหวละไอ้เหี้ยมันดวงดีหรือเปล่าวะพี่ดวงดีเกินหรือเปล่าวะไปเลยหลุด โอเคนะ ปาเราสุ่มเรื่อยๆมันจะได้เองหรือเปล่าวะท่านผู้ชมอ๋อครั้งแรกทำทรงครั้งแรกมันอ๋ออันนี้เราได้อะไรเนี่ยกล่องศพเหรอท่านผู้ชม ตอนแรกทำทรงแบบลดราคานะครับท่านผู้ชมมาขอสุ่มแบบ9เพชรก่อนนะไป โอ้ไม่ได้อะไรเลย แล้วคือสุ่มยังไงนี่ท่านผู้ชมแล้วเราจะได้ชุดก๊อตจิยังไงนี่ เอ้า เขาเล่นยังไงเนี่ยกิจกรรมเนี่ย เอ้าเด้งอยู่นั่นแหละ เอ้าโอเคคนดูพี่เข้าเกมมาใหม่แล้วเอาพี่สัญญาว่าพี่จะไม่ไปแตะอะไรที่แบบมันไม่ใช่ของที่แบบเราต้องการที่จะกดสุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมพี่จะไม่ไปแตะมันแล้วนะไอชุดเขียวๆอะไรเนี่ยไอเขียวๆด้านล่างเนี่ยพี่จะไม่แตะเลยนะครับผมพี่จะไม่เปลี่ยนรูปมันละโอ้เปลี่ยนก็ไม่ได้เนาะ ก็คือแตะปุ๊บแม่งพร้อมจะหลุดปั๊บมาโอเคมาคนดูมาพี่สุ่มต่อแล้วคนดูพี่เริ่มไม่ชอบละพี่เริ่มไม่ชอบแล้วถ้าเกิดมันเด้งบ่อยขนาดนี้นะครับคนเขาจะมาสุ่มกล่องยังไม่ให้คนเขาเด้งอีกโอ้ท้อว่ะเฮ้ยเมื่อกี้ได้ยัง เอากดไวไปกดไวไปขอโทษโอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้ได้รองเท้าแตะนะครับแตะทั่วไปนะครับผมแล้วก็บอร์ดแล้วก็มีดนะครับผมแล้วก็ชุดยากุซ่ามา1ชุดนะครับผม โอเคเราได้รองเท้าอะไรมาเนี่ยเอ้ามันมีแต่เกลือเลยอะท่านผู้ชม คืออะไรอะดูดิยังไม่ได้เลยอะ มันจะหมดสักเท่าไหร่กันเชียวโอ้โหถ้าหมดตูดไม่ได้ก็โอ้ ก็จี้ พี่ขอเถอะน้องเอาไหมพี่ได้ไหมนี่ไงแล้วเกลือด้วยไงประเด็นอะแล้วเจมบอกเอาเกลือไปโอ้ได้กางเกงยากุซ่ามาถือว่าดีนะถ้าเกิดได้กางเกงยากุซ่ามาเพราะว่าพี่ยังไม่ได้กางเกงยากุซ่านะครับผม พี่ยังไม่มียากุซ่าเลย โอเคแล้วมึงมาบ่อยเกินนะยากุซ่านะก๊อตจิแล้วเมื่อไหร่ก๊อตจิจะมา โอ้โหรองเท้าแตะเอาไปแบ่งคนข้างบ้านได้ปะครับเนี่ยรองเท้าแตะเยอะเกินไอ้เฮ้ยมึงออกเยอะเกินน้อง โอ้โห เกลือทั้งนั้นเลยอะโอ้โหรองเท้าแตะออกอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โห เอาดิมาดิครับ อยากวัดก็มาดิความเกลืออยากวัดก็มาดิครับน้อง อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห หมดกี่เพชรเนี่ย เฮ้ย ไม่ออกจริงดิ เฮ้ย แล้วของรางวัลเขาดูตรงไหนวะน้องน้องถ้าเกิดใครจะสุ่มนะพี่ไม่รู้ว่าใครจะดวงดีนะน้องนะแต่พี่ดวงมันเริ่มไม่ดีแล้วพี่เริ่มไม่ไหวกับมันละ พี่เริ่มไม่ไหวกับมันแล้วจริงนะถ้าสุ่มไปเรื่อยๆพี่ว่าหมดว่ะ สุ่มไปเรื่อยๆพี่ว่าหมดว่ะน้อง มีสิทธินะ โอ้โหมาอีกสักรอบไป ตอนนี้ไม่ได้ก็คือไม่ได้วะโอ้ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละก็เจียไม่เอาละไม่ใส่ละ โอ้โหพี่ว่าน่าจะประมาณ 5,000 เพชรมันจะออกไหมก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่า ออกยากนะถือว่าออกยากจัดเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็ได้กางเกงยากุซ่ามานะครับผมสิ่งที่เราได้นะยากุซ่าแล้วก็รองเท้าแตะนี่นะครับผมรองเท้าแตะก็เท่อยู่นะครับผมท่านผู้ชมและก็อะไรอีกอะ ได้อะไรมาเพิ่มไหมวะ แล้วก็นี่ครับผมท่านผู้ชมกล่องปืนทั้งหลายนะครับผมปืนทั้งหลายนี่ออกมาเยอะชิบหายเลยแต่ว่าไอ้ก๊อตจีไม่ออกเลยฮะท่านผู้ชมนี่เราก็ได้แพ็คนี่มาครับผมแพ็คหมวก F กับหลังนะครับผม แล้วก็แพ็คนี่ครับผม ที่เรายังไม่มีเช่นกันนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเปิดดูว่ามันจะได้หน้ากากหรือเปล่าพี่ยังไม่มีหน้ากาก อ่ะสรุปว่าไม่ได้หน้ากากไม่ได้อะไรเลย ยังไม่ได้อะไรเลยนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยไอชุดนี้แปลกๆว่ะเดี๋ยวเปิดก่อน สรุปว่า กี่อันนี้ออกไม่แน่ใจว่ะคนดู ตอนนี้นะครับได้ชุดยากุซ่ามานะแล้วก็ถือว่าเป็นชุดที่เรายังไม่ได้นะยากุซ่าแล้วก็นี่อันนี้สวยมากเลยกล่องศพอะเอากล่องศพอันนี้ก็กระเป๋านี่เลยนี่กล่องศพสวยมากนะครับผมถือว่าได้กล่องศพที่ก็แบบค่อนข้างจะดีละไหนว่ากล่องศพนี่กล่องศพเนี่ยสวยสวยที่สุดที่พี่เคยเห็นมาละกล่องศพที่สวยที่สุดที่พี่เคยเห็นมานะครับผมมันมีอันไหนสวยอะเนี่ยแล้วกล่องศพอันนี้แลนะไอ้วันพันแมนอะเนี่ยมันก็วันพันแมนแล้วไงอะงั้นแต่ว่านี้แม่งสวยจัดเลย บอกตรงแต่ว่าถ้าได้ชุดก็อตจิมาก็คงจะดีแต่ว่าเพชรเหลือ750เพชรคงไม่เอาดีกว่านะครับผมโอเค และก็มีนี่เลยเป็นกิจกรรมของ BTS นะครับผมใครที่สุ่ม BTS คิตตันแล้วนะครับผมก็มาสุ่ม BTS นี่ได้อีกนะครับก็จะสุ่มได้อีกนะครับผม8ทีการันตีนะครับผมสุ่มเอานี่แล้วก็ไปสุ่มนี่นะกิจกรรมเนี่ย นี่ครับผมแล้วก็มาสุ่มกิจกรรมนี้นะครับผมมาสุ่มชุดในนี้นะ โอเคนะคนดูนะ กิจกรรมนี้นะมีตั้งแต่วันที่ไหนถึงวันที่เท่าไหร่วะเนี่ย กิจกรรมนี้เหลือ5วันเองครับผมกิจกรรม8ทีการันตีนะครับผมสำหรับBTS นะครับผมเฮ้ยแล้วท่าเต้นอะไรเนี่ย เฮ้ย เยเดอร์เยเดอร์ถ้าเต้น BTS ว่ะท่านผู้ชมเท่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 อยู่นะครับผมสำหรับกิจกรรม BTS ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเหลือเพียง5วันนะครับผม โอเคและก็เหลืออะไรอีกแล้วสิทธิ์ขั้นสูงครับผมสิทธิ์ขั้นสูงวันนี้เป็นวันที่1นะครับผมอย่าลืมไปจัดสิทธิ์ขั้นสูงกันด้วยนะครับผมสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมนี่เป็นของที่น่าสนใจนะครับผมก็เป็นชุดนี่เลยนะครับผม สวยนะ และก็นี่เป็น airboard นะครับ airboard ก็เป็นพรมนะครับผมแล้วก็ skin M60 นะครับผมสวยๆแล้วก็ไออันนี้คือกล่องศพนะครับผม และนี่ก็คือน่าจะเป็นกระเป๋านะครับผมแล้วก็นี่เป็นหน้าตาดำๆปากดำนะครับผม แล้วก็ชุดผู้ชายนะครับท้ายสุดก็ชุดผู้ชายนะครับผม ก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้นะครับผมก็นี่พี่ใช้รถนะครับผมสิ่งซีซั่นสูงที่พี่ใช้นะพี่ใช้รถนะคันเนี้ย พี่ใช้แล้วนะครับผมโอเคก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผม ก็วันนี้มาสุ่มก็จิตสรุปว่าน่าจะไม่ได้นะครับผมพี่ไม่เติมเพิ่มแล้วแหละน่าจะเกลือจัดเลยอ่ะ ก็ใครสุ่มได้กี่เพชรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมวันนี้พี่ได้กางเกงยากุซ่าแล้วก็รองเท้าก็ถือว่าคุ้มแล้วนะกิจกรรมนั้นนะก็ไม่คือแบบก็เชิงไม่เกลือเพราะว่า เราก็ได้ไอ้กล่องศพมาก็ถือว่าคุ้มละนะครับผมชอบมากนะครับผมโอเคก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับถ้าเกิดใครดวงดีสุ่มไม่กี่ทีออกก็บอกพี่ด้วยนะครับผมบอกพี่เพื่อแบบว่าไปเจ็บช้ำน้ำใจนะครับผมว่าพี่สุ่มไม่ได้นะครับผมโอเค เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมไปละบ๊ายบาย